ทำไมหลายคนพอพูดว่าขายตรงปุ๊บอีกับคำว่าขายตรงเพราะจริงๆแล้วการขายที่ดีที่สุดคือการขายตรงแต่ว่าการขายตรงจะเป็นขายตรงชั้นเดียวขายตรงหลายชั้นหรือว่านี่คือระบบของการขายตรงนั่นเองแต่มีหลายๆคนครับอาศัยช่องทางของคำว่าขายตรงเนี่ยมาหลอกลวงชาวบ้านด้วยการใส่บอกว่าวันนี้ไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องทำงานเยอะแค่ลงทุนปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีรายได้ปันผลกลับเข้ามา 10% 20% พอเราได้จาก 20% นั้นจากเงินลงทุน 50,000 บาทลงต่ออีก 50,000 เป็นแสนทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ครับว่าช่วงแรกที่เราลงทุนหรือว่ามันนี่เกมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เงินคืนแต่พอเริ่มขยายเครือข่ายขยายทีมเยอะๆแล้วทุกคนลงเงินพร้อมกันทีนี้แหละบริษัทเริ่มที่จะฟิวบินหายไปเพราะไม่สามารถเอาเงินมาปันผลคืนกลับได้นี่คือหลายๆท่านที่เจอแล้วก็ประสบนะครับผมอยากจะบอกงี้ว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะมีรายได้แต่อย่าไปฟังคนที่มา motivate เราที่มาใส่ความคิดว่าไม่ต้องทำงานหรอกระบบเขาดีอยู่เฉยๆแค่ลงเงินแล้วก็รวยได้แล้วสินค้ามีไหมสินค้าไม่มีลูกค้าไม่เกิด2อย่างนี้นะผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีสินค้าที่ตอบโจทย์ถ้าไม่สร้างฐานผู้บริโภคที่ดีๆให้สงสัยไว้ก่อนว่านี้อาจจะเป็นขายตรงสีเทาก็ได้ดังนั้นพอหลายๆคนโดนหลอกหลายๆคนก็จะมีจุดจดจำและจุดเจ็บว่าขายตรงคือสิ่งที่ไม่ดีจึงทำให้บริษัทที่เป็นขายตรงดีๆ คนยี้พอพูดถึงนั่นเองครับเนาะดังนั้นไม่มีงานไหนที่ใช้เวลาสั้นแล้วประสบความสำเร็จแล้วรวยทันทีไม่มีงานไหนที่บอกว่าไม่ต้องออกแรงทำลงเงินเดี๋ยวก็ได้ทันทีไม่มียกเว้นคุณไปเล่นหุ้นนะอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ก็มีความเสี่ยงมันคือความเสี่ยงที่เรายอมรับอยู่แล้วแต่ให้คิดดีๆก่อนที่เราจะเอาเงินของเราเนี่ยลงทุนกับธุรกิจที่เราตั้งใจจะทำให้ธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่อยู่กับเราไปตลอดไปครับเลือกดีๆแล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ YouLife ในเครือ RS Group ออกแบบโมเดลการขายที่ทำง่ายรายได้ดีเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยทำให้ตัวคุณเป็นแบรนด์และได้รับการยอมรับบนโลกดิจิทัลทัก inbox มาคุยกับโค้ชเป็นเอกได้ครับ